สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเปิด ใช้งานบอทตัว เวอร์ชัน2 กันนะครับ FastDCA version 2 วัน เมื่อวานไม่ได้มาเพราะว่า run บอทแล้วแล้วก็บอทก็มีปัญหาเนาะก็คือตัวแปรมันมีตัวแปรที่มันไม่ทำงานอยู่ตัวหนึ่งเนาะก็เลยทำให้มันไม่ซื้อนะครับ พอไม่ซื้อผมก็ต้อง reset เริ่มบอทใหม่อย่างเงี้ยนะครับ แก้ปัญหาแล้วก็เริ่มบอทใหม่ ก็เลยทำให้สถิติที่จะเอามาโชว์มันไม่มีเนาะก็เลยเพิ่งจะได้ เริ่ม run เมื่อกลาง ช่วงกลาง เที่ยงของเมื่อวานนะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลย มีสถิติมาโชว์แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวอัปเดตพอร์ตกันก่อนนะครับ ก็ BITCOIN ร่วงลงไปเยอะเลยเนาะแต่ว่าพอร์ตของเราก็ hedging เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ ตัว เวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน2ก็ จริงๆมัน hedging ตั้งแต่จุดนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่จุดนี้แล้วนะครับ hedging มาเรื่อยๆเนาะแต่ผมเพิ่งมาตั้งบอทใหม่ตรงนี้นะครับ ก็พอตั้งบอทเสร็จแล้วเนี่ยมันร่วงลงมานะครับมันควร จะซื้อนะครับ แต่มันไม่ซื้อ ผมก็หาที่ผิดอยู่นะครับ ปรากฏว่าตัวแปรที่มันเช็คว่าซื้อแล้วหรือยังไม่ซื้อเนี่ยมันยังไม่ทำงานเนาะเพราะว่า เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ เราเริ่มต้นจาก มี position อยู่แล้ว มันก็เลยเหมือนกับ ไม่ได้จำค่าไว้อย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็ ตอนนี้เราพอเราเปิดเนาะเราจะมี short อยู่ตัวนี้นะครับ เราก็ short USDC เนาะเราก็มี long USDT อยู่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเราจะมี long ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีการซื้อเพื่อดึงลงนะครับ ตัวนี้ซื้อ 8 ก็คือ 2 ไม้เนาะ เพราะว่าข้อแรกก็คือมันต่ำกว่าราคาที่เราเคยซื้อนะครับ เส้นสีเขียวเล็กเนี่ยนะครับ เป็นราคาที่เคยซื้อ เราจะซื้อแล้วก็ให้มันต่ำลงมาเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว long ของเราเนี่ยก็จะต่ำลงมาแล้วก็ได้สะสมของ อันนี้ก็คือจะเป็นการ DCA ขาลงเนาะ ทีนี้ พอซื้อปุ๊บใช่ไหมครับ ตัว long ก็เฉลี่ยก็ดึงลงมา แล้วตัวนี้มันก็จะจำค่าที่เคยซื้อไว้เนาะ พอระยะห่างไปอีก ผมตั้งไว้6ชั่วโมงมั้งหรือ3ชั่วโมง น่าจะ6ชั่วโมงนะครับ พอ6ชั่วโมงปุ๊บมันถึงจะซื้ออีกไม้หนึ่งเนาะ พอซื้ออีกไม้หนึ่งปุ๊บ เราก็ ถูกดึงลงมา มันต่ำกว่านิดเดียวนะครับ โอเค ต่ำกว่านิดเดียวก็ไม่เป็นไรก็ซื้อ แล้วตัว long เราก็ลดลงมาเหมือนกันนะครับ พอลดลงมาปุ๊บ ก็ BITCOIN ก็ร่วงนะครับ BITCOIN ร่วง แต่ตรงนี้ยังไม่ถึง 6 ชั่วโมงเนาะ มันก็ยังไม่ซื้อ มันเดี๋ยวมันอาจจะซื้อเร็วๆนี้เนาะ แต่มันจะซื้อตอนที่เป็น oversold นะ oversold สีฟ้า แล้วก็ราคาต่ำกว่าเส้นนี้นะครับ ต่ำกว่าเส้นตัวนี้สีเหลือง มันถึงจะซื้อเนาะ ซื้อ ก็ถ้าเป็นขาลงเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งซื้อยิ่งซื้อยิ่งซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ที่เราทำได้เพราะว่าเราทำการ hedging short ไว้แล้วเนาะ กับ long ตรงนี้เท่ากัน พอ long กับ short เท่ากันปุ๊บ เราก็สามารถซื้อเพิ่มได้เรื่อยๆนะ ตอนนี้เราก็ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆ ยิ่งลงก็ยิ่งซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดแล้ว ตัว long ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอมันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย เราก็ปิด hedging short แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมี long แบบ เต็มๆนะครับ โดยที่ดอดาวไม่สูงเนาะ แล้วก็ ถ้ามันเราจะมีเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้ มันก็จะเป็นเส้น high นะครับ ซึ่ง ถ้ามันลงต่อเนี่ย สักพักมันจะตัดลงมาอย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว ถ้าเส้น signal line ตรงนี้นะครับ ตัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ตัดตัวสีเส้นสีฟ้าตัวนี้ มันก็จะทำการปลด hedging เนาะ เราก็จะขาย short ทิ้งนะครับ เหลือแต่ long ที่เราซื้อสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ปล่อยมันวิ่งขึ้นไปเนาะ พร้อมกับเราก็จะซื้อ long อีกไม้หนึ่งนะครับ ซื้อ long 2ตัว long USDT กับ long USDC เนาะ ก็เราก็จะกำไร 2 เท่าขึ้นไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือหลักการนะครับ ตอนช่วงนี้ก็เป็นขาลงอยู่ แล้วก็ ตอนนี้บอทเราเวอร์ชัน2เนี่ย แก้ปัญหาอะไรไปเยอะมากนะครับ ก็ หลักๆเลยคือการตัดขึ้นตัดลงนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเส้น Karma line อยู่ แล้วก็ มันจะตัดขึ้นตัดลงเยอะนะครับ ช่วงที่ตัดขึ้นตัดลงเนี้ยคือเครียดมาก เพราะว่า มันทำให้พอร์ตลดลงมันเสียไปเยอะนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น เส้นนี้เส้น all time high low ไปฟังอธิบายในคลิปได้นะครับ มีคลิปที่อธิบายละเอียดไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่เส้น low ที่สูงสุดนะครับ มันจะไม่ลดลงนะครับ ถ้าต่ำกว่าเส้นนี้เราถือว่าเป็นจุด ที่ต่ำ hedging เอาไว้ hedging ครับ เส้น all time high low หมายถึง เวลา สมมติเราซื้อที่ low ใช่ไหมครับ เราซื้อที่ low เนี่ย หมายถึงเราเป็นคนที่เก่งมากๆเราเป็นคนที่เก่งมากที่ซื้อได้ที่ low แต่ถ้ามาเวลาผ่านไปเนี่ย เส้นตรงนี้ก็คือเป็นเส้นที่ทุกคนน่ะได้กำไรใช่ไหม เพราะว่าคนที่เก่งที่สุดคือตรงนี้ แล้วพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยคือเป็นเส้นที่ทุกคนน่ะ ขาดทุนแน่นอนเพราะว่าคนที่เก่งที่สุด ในอดีตก็ยังขาดทุนเลยใช่ไหมเป็นเส้น low 100แท่งเนาะ600แท่งนะครับ ทำไม เป็นเส้น low 600แท่งย้อนหลังครับ ของ น่าจะเป็น5นาที หรือ10นาทีเนี่ยจำไม่ได้นะเดี๋ยวดูให้ ครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้น low ตรงนี้ก็เลยใช้บอกได้ว่าทุกคนในตลาด มันขาดทุนหมดแล้วเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อ่ะมันจะไม่เด้งขึ้นอย่างนี้มันก็จะตัดลงมาเลยนะครับเป็นที่ผมสังเกตเนาะ ก็เลยเหมาะกับการใช้เส้นนี้เป็นเส้นในการ hedging นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวไปดูพอร์ตหน่อยมัวแต่หมูนะครับโอเค พอร์ตตอนนี้เราก็ลดลงนะ โอเค โอเคครับก็พอร์ตตอนนี้เรา เป็น hedging อยู่นะครับแล้วก็ ตัว long เนี่ยจะมากกว่าตัว short เพราะว่าเราตอนขาลงเราก็จะเก็บของเก็บของเก็บของเนาะ แล้วก็เนื่องจาก long มันมากกว่า short เวลาลงพอร์ตเราก็จะลดลงมาหน่อยนะครับอันนี้ก็พอร์ตเราก็จะลดลงมาเป็น485เนาะ โอเค ผมจดไว้ที่494นะครับก่อนหน้านี้นิดนึง ก็ ตอนนี้ลงอยู่แต่ว่าสังเกตว่าด้วยบอท V2 เนี่ยเวลาลงมันจะลงไม่เยอะมากเนาะของเราจากที่600เหลือ ประมาณ500นะครับก็ลดลงไปประมาณ 10-20% นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตั้งกราฟใหม่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอมันย่อก่อนนะครับก็ย่อไปสักพักนึงแหละจนมันเปลี่ยนเป็นเริ่มเปลี่ยนเป็นขาขึ้น เราก็จะมีกำไร2เท่าแล้วก็พอร์ตเราก็จะโตเท่าตัวไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับก็หมดแล้ว วันนี้ เดี๋ยววันนี้จะเริ่มเปิด ให้ คนที่มาจอยบอทใช้เวอร์ชัน2นะครับเพราะว่าตอนนี้ เวอร์ชัน1เนี่ย hedging ระบบทั้งหมด hedging ไว้ให้อัตโนมัติละเพราะว่ามันลงเนาะ ก็กำลังเป็นจุดที่ดีที่เราจะเปลี่ยนมาใช้เวอร์ชัน2นะครับแล้วก็ ผมก็ทดสอบไปสักพักหนึ่งละน่าจะมั่นใจแล้วล่ะว่าใช้ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้วันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูผลไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะ work ส่วนใครที่อยากจะมาจอยบอทก็ยังทำได้อยู่นะ ตอนนี้มีประมาณ9คนที่มาจอยด้วยนะครับก็ ผมกะไว้สัก10กว่าคนนั่นแหละ อาจจะ ได้อีกไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเวลามันมีปัญหาหรือว่ามันตัดขึ้นตัดลงเนี่ย ผมจะต้องคอยเช็ค อยู่ตลอดเวลาเนาะว่ามันสั่งซื้อได้ไหม มันมีบางทีอ่ะคือ ตอนที่มันตัดลงใช่ไหม ตอนนี้เรามีลองอยู่ แล้วก็การมันตัดลงอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันไม่มี short หรือว่ามันมีทั้ง long ทั้ง short 3 position อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ เพราะว่าคือถ้ามันเป็นที่โค้ดอ่ะ คือทุกคนต้องเป็นไง แต่อันนี้คือเป็นแค่บางคน เป็นแค่บางคน มันก็เลยอาจจะเป็นที่ การส่งสัญญาณ มันไม่ trigger หรือว่า ส่งให้ไปซื้อตัวนี้แต่ตัวที่ขายมันไม่ทำงานหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อันนี้เป็นปัญหาที่ต้องรอให้ บอทที่เป็นใช้ Python ทำเนี่ย มาให้เสร็จก่อนนะครับ เราถึงจะแก้ปัญหานี้ได้เนาะก็อดทนไปก่อน เพราะฉะนั้นก็เลย รับสมาชิกได้ยังไม่มากนะครับ เพราะว่า ก็ต้องใช้ manual ในการเช็คอยู่ ถ้ามันผิดพลาดยังไงเนี่ย ผมก็ต้องให้ทางคนที่มาจอยบอทเนี่ยกดมือขายออกให้อะไรเงี้ยนะครับ ปรับ ให้มันตรงกับบอทประมาณนี้ ก็เลยต้องมีการแบบ ใช้เวลาคุยสื่อสารกันนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่สามารถรับได้จำนวนมากนักนะครับ แต่ว่ายังตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับ ขอเป็นคนที่มีพอร์ตใหญ่กว่า 1,000 เหรียญก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเล็กกว่านั้นเนี่ย มันใช้เวลาเท่ากันเนาะ อะไรนะ นกกับไก่ตัวเท่ากันใช่ไหมเอาขอไก่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะได้หาเงินมาทำบอท Python นะครับ โอเค งั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันพรุ่งนี้อ๋อผมลองทำตัว AI ที่เป็นให้ความรู้เนาะเป็นซีรีส์ให้ความรู้นะครับ ก็ลองไปชมกันได้นะครับ ขี้เกียจพูดเองเฉยๆ เพราะว่าผมก็พูดไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยน่าฟังเนาะให้ AI พูดให้จะดีกว่านะครับ แต่ว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคน วางโครงแล้วก็ ให้ AI ช่วยเขียนให้มันสละสลวยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ในช่องเจาะโลกคริปโตเนาะก็จะเป็นความรู้ที่ผมอยากรู้แหละ แล้วก็ research มาพอได้เป็น เนื้อหาเป็นก้อนๆ ก็จะเอามาให้ ทำเป็นพอดแคสต์ให้ฟังกันเนาะก็เอาไว้ฟังเพลินๆเป็นความรู้นะครับ ก็ลองติดตามกันดูได้นะ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดูการทำงานของบอทต่อไปนะครับ ก็เริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ลงก็ไม่กังวลเท่าไหร่นะครับ happy ขึ้นก็ happy sideway ตัดขึ้นตัดลงยังไงก็ยัง happy อยู่นะครับ โอเค ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ไปกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย